We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับ หนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
A Merry, Merry Christmas to all of you and your family.
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ
And we hope that you will experience the special grace of God during this Christmas season.
และเราก็หวังว่าคุณจะได้รับประสบการณ์กับพระคุณอันสุดยอดอันล้ำเลิศของพระเจ้าในช่วงคริสต์มาสนี้
And also, we hope that you'll take this opportunity to share the gospel of Jesus Christ with people.
แล้วก็หวังว่าคุณจะใช้ ช่วงเทศกาลนี้เนี่ยในการเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เนี่ยกับครอบครัวของคุณกับคนที่คุณรู้จักด้วย
So this whole week we will meditate on the scriptures that talks about the birth of Jesus Christ.
ทั้งสัปดาห์นี้เราเองก็อยากที่จะใคร่ครวญเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการบังเกิดของพระเยซูคริสต์
All right, but before we go further,
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวัน นี้
don't forget to sign up for our Emmaus Bible course online, as you have heard in the announcement.
ก็อย่างที่คุณได้ยินจากการประกาศผ่านทางวิดีโอไปแล้วเกี่ยวกับหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ยังไง อย่าลืมที่จะลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ เวลาเนี่ยเหลือน้อย แล้ว
All right, classes start in January.
เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนมกราคมเราก็จะเริ่มเรียนกันแล้ว
It will be a great investment into your spiritual growth.
รับประกันเลยว่าจะเป็นการลงทุนสำหรับการเติบโตกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณที่คุ้มค่า มากๆ
And I believe it is the Word of God that will make twenty twenty-five a fruitful year for you.
และผมก็เชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้ชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งปีของคุณนั้นน่ะจะเต็มไปด้วยการเกิดผลอย่างมากมาย
So don't forget to click the link underneath this video and find all the details there.
คุณสามารถที่จะคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอตรงนี้ได้ และคุณก็จะได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดเลยเกี่ยวกับหลักสูตร Emmaus ออนไลน์นี้
Now, this week we're talking about what the birth of Jesus Christ declares to us.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ได้ประกาศอะไรกับเราบ้าง
Yesterday we talked about how his birth declares that God exists.
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดไปแล้วว่าการบังเกิดของพระองค์นั้นเป็นการประกาศให้เห็นว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่
Because Jesus Christ is the Son of God come in human flesh
เพราะพระเยซูคริสต์ก็เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์
to redeem all mankind from sin.
เพื่อที่จะไถ่มนุษย์ทุกคนจากความบาป
And so his birth is one of the greatest proofs of the existence of God.
การบังเกิดของพระองค์ก็เลยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระเจ้าทรงพระชนอยู่
You know, the angels declared that Jesus is Emmanuel, God with us.
เพราะทูตสวรรค์ก็ได้ประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นอิมมานูเอล หมายถึงพระเจ้าทรงสถิตกับเรา
You know, think about this,
ลองคิดดูนะครับ
that in history, we, when we look at history,
ถ้าเรามองดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
there's a moment in time where God became flesh, human being, and walked on this earth.
เราก็ได้เห็นว่าโอ้มีครั้งหนึ่งนะที่พระเจ้าเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา และพระองค์ก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้
You know, that's a mind-blowing thought to have.
อันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยเมื่อเราได้ใคร่ครวญถึงความจริง
That God chose to become like one of us,
ว่าพระเจ้าเนี่ยเลือกนะที่อยากจะมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนเรา
to come to this world and to redeem us.
เข้ามาในโลกนี้เพื่อที่พระองค์ต้องการจะไถ่เรา
You know, Jesus Christ is the proof God exists.
พระเยซูคริสต์ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าพระเจ้าเนี่ยทรงพระชนอยู่
And, you know, there are some people who don't believe in God and they doubt the existence of Jesus Christ in history.
ก็มีบางคนที่เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง และเขาก็สงสัยถึง การเสด็จมาหรือว่าการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ในอดีตที่ผ่านมา
But if you ask all serious, honest historians,
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปถามนักประวัติศาสตร์จริงๆนะที่เขามีความจริงใจตรงไปตรงมาเนี่ย
you cannot deny that Jesus lived in Jerusalem, and in Israel, sorry.
ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่าครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์เนี่ยเคยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ที่อิสราเอล
There is proof after proof after proof in history
ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราจะเห็นเนี่ยหลักฐานอันแล้วอันเล่าที่ชัดเจน มากๆ
that Jesus Christ really lived in this earth.
ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเคยมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้จริงๆ
He is the Son of God become man.
พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์
And Jesus Christ also in his, in his life taught his disciples
แล้วในการดำเนินชีวิตของพระเยซูคริสต์บนโลกพระองค์ก็ได้สอนสาวกของพระองค์ด้วย
to pray like this, Our Heavenly Father.
ว่าให้อธิษฐานแบบนี้ก็คืออธิษฐานกับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
You know, Jesus was teaching them, showing them, declaring to them,
พระเยซูกำลังสอนเขาฝึกเขาประกาศกับเขา
there is a God in heaven,
ว่าบนสวรรค์เนี่ยมีพระเจ้าอยู่ นะ
and He is our Father.
และพระองค์เนี่ยก็เป็นพ่อของเรา
You know, let's look at some more scriptures in this point here.
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ในหัวข้อนี้เพิ่มเติมกันอีกนิดหนึ่ง
In John one, one to three,
ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสาม
and then we'll also read verse fourteen.
และเราก็จะอ่านในข้อที่สิบสี่ด้วย
It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสามในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า
It's talking about Jesus, the Son of God.
ตรงนี้เนี่ยพระวาทะก็คือพูดถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรของ พระเจ้า
In verse two, he was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
ในข้อสองนี้ได้บอกว่าในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้าข้อที่สามบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระองค์โดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะ
Now, this also proves that Jesus is God.
ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า
Right? He's not just a representative of God,
พระองค์ไม่ได้เป็นแค่ตัวแทนของพระเจ้าเท่านั้น
not a servant of God,
ไม่ได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า
not a prophet of God,
ไม่ได้เป็นผู้พยากรณ์หรือผู้เผยพระวจนะของ พระเจ้า
but Jesus Christ is God.
แต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าเลย
Notice in verse two again,
ให้เราดูในข้อที่สองด้วยกันอีก ครั้ง หนึ่ง
it says, he was in the beginning with God.
ในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า
It means that Jesus Christ eternally existed.
หมายความว่าพระเยซูคริสต์เองก็ทรงเป็นอยู่มาตลอดเป็นนิจนิรันดร์กาล
Meaning that Jesus Christ is not a created being.
นั้นหมายความว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมา
God the Father,
พระเจ้าพระบิดา
God the Son, Jesus Christ,
พระเจ้าพระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์
and God the Holy Spirit eternally existed.
และพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสามพระภาคเนี่ยทรงพระชนอยู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
One God
พระเจ้าองค์เดียวกัน
existing in three persons.
แต่ว่าสำแดงออกมาในลักษณะสามพระภาค
Same nature.
มีพระลักษณะเดียวกัน
They are equal in every way.
แล้วทั้งสามพระภาคก็มีความเท่าเทียมกันในทุกหนทาง
You know, Jesus Christ is not a smaller version of God.
พระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่มีความเป็นพระเจ้าน้อยลง
The Holy Spirit is not a smaller version of God.
หรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่มีความเป็นพระเจ้าน้อยลงไปอีก
Now, all three persons are equally God.
ทั้งสามพระภาคเนี่ยทรงมีความเป็นพระเจ้าอย่างเท่าเทียมกัน
Jesus Christ was in the beginning with God.
เพราะว่าตั้งแต่ปฐมกาลพระเยซูคริสต์เองก็ทรงดำรงอยู่กับ พระเจ้า
Now notice verse three also says, all things were made through him.
ให้เราดูในข้อที่สามก็ยังบอกว่าสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นมาโดยพระวาทะ
Jesus Christ is not created.
พระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกสร้าง
He is the creator.
แต่พระองค์เป็นผู้ทรงสร้าง
Jesus Christ is God.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็น พระเจ้า
You know, it's, this is very important because this belief will be, will be uh, attacked.
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าความเชื่อแบบนี้ยังไงก็จะถูก โจมตี
You know, they'll say, well, well, you know, Jesus is a good prophet.
บางคนก็จะบอกว่าเออพระเยซูก็เป็นแค่ผู้เผยพระวจนะที่ดีคนหนึ่ง
Jesus was a good teacher.
พระเยซูก็เป็นครูที่ดีคนหนึ่ง
No, no, as Christians, we believe
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนั้นเราเชื่อ
that Jesus is God.
ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า
He eternally existed,
และพระองค์เองก็ทรงเป็นอยู่มาตั้งแต่แรก
and He is the creator of the world.
พระองค์เป็นผู้ที่ทรงสร้างโลกใบนี้
So Jesus' birth, Jesus coming into this world,
การบังเกิดของพระเยซูการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้
is a powerful proof that God exists because He is God.
ก็เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีอยู่จริงและก็พระเยซูเองก็ทรงเป็นพระเจ้าด้วยเช่น กัน
But He became man for a purpose,
แต่พระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจุดประสงค์บาง ประการ
to redeem all mankind.
เพื่อจะไถ่มนุษย์เราทุกๆคน
Now look at verse fourteen.
ตอนนี้ให้เรามาดูในข้อที่สิบ สี่
It says, and the Word, that's Jesus Christ, and the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
พระวาทะพระวาทะตรงนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงเราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา
You know, John here is writing, and he's remembering the time he, he walked with Jesus Christ.
ตอนนี้ในช่วงเวลาที่ยอห์นเนี่ยได้บันทึกหนังสือยอห์นลงไปเขาก็ระลึกถึงช่วงเวลาที่เขาได้ใช้ชีวิตกับพระเยซูค ริสต์
He says, you know, he became, God became flesh, and then he dwelt among us.
เขาก็ได้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์เองก็ สถิตอยู่ท่ามกลางพวกเรา
And he's saying we actually beheld his glory with our eyes.
และเขาก็บอกว่าเราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์
This is, you know, John did not hear this story from someone else.
ยอห์นเนี่ยเขาไม่ได้ยินเรื่องราวตรงนี้มาจากใครคนใดคนหนึ่ง
John is talking about his experience with Jesus Christ.
แต่ยอห์นกำลังพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเขาที่มีกับพระเยซู คริสต์
Now, what a powerful experience it must have been for these disciples
แล้วมันก็คงจะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของเหล่าสาวกด้วย
to walk with God in the flesh,
การที่ได้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าที่พระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์
to hear his voice,
ได้ยินเสียงของ พระองค์
to look into his eyes,
แล้วก็มีโอกาสมองเข้าไปในดวงตาของ พระองค์
to touch his hands,
มีโอกาสได้จับมือ พระองค์
to see him perform miracles,
มีโอกาสได้เห็นพระองค์ทำการอัศจรรย์
to see him raise the dead.
ได้เห็นพระองค์ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมา
That must have been an amazing, amazing, uh, experience.
ตรงนี้ก็คงจะเป็นประสบการณ์ที่มันสุดยอดที่สุดใน ชีวิตเลย
And, and this experience was so real and so powerful to them
และประสบการณ์ตรงนี้มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆสำหรับพวกเขา
that all of them were ready to die to preach the gospel of Jesus Christ.
ทำให้พวกเขาเนี่ยประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ด้วยการยอมเสียสละชีวิตของพวกเขาเลย
Because for them, it was not just religion that man created.
เพราะสำหรับเขาเนี่ยข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มันไม่ใช่ศาสนาที่มนุษย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมา
It was not, you know, fairy tales they heard from generations.
ไม่ได้เป็นเรื่องของนิยายปรัมปราที่เขาได้ยินมาจากบรรพบุรุษ
No, it was a real experience for them.
แต่มันเป็นประสบการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นกับ เขา
You know, I can imagine when Jesus went back to heaven after the resurrection.
ผมสามารถที่จะนึกภาพตรงนี้ออกเลยว่าหลังจากที่พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์
I believe the disciples had this conversation,
ผมเชื่อว่าเหล่าสาวกตรงนั้นเนี่ยก็คงจะคุยกัน
right? Man, imagine we walked with God.
เฮ้ยคิดดูสิว่าที่ผ่านมาเราได้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเลย นะ
We saw God with our eyes. We walked with Him for more than three years.
เรานั้นได้เห็นพระเจ้าด้วยตาของเราเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับพระองค์ประมาณสามปีกว่า
And not only that,
และยังไม่หมดนะ
you know, the three of those twelve disciples
สาวกสามคนในกลุ่มสาวกทั้งหมดเนี่ย
actually saw the full glory of Jesus Christ on the, on the mountain.
ก็ได้เห็นสง่าราศีอย่างเต็มเปี่ยมของพระเยซูคริสต์บนภูเขา นั้น
When Jesus revealed his glory, the Bible says he shone like the sun.
เวลาที่พระเยซูได้สำแดงพระสิริของพระองค์ออกมาพระคัมภีร์บอกว่ามีแสงเจิดจ้าเหมือนแสงอาทิตย์เลย
And God came to this world.
และพระเจ้าก็ได้เข้ามาในโลกนี้
He lived like us
พระองค์ใช้ชีวิตเหมือนกัน กับเรา
and went to the cross and died for us.
พระองค์ยอมตายบนกางเขนเพื่อจะไถ่เราทุกคน
The coming of Jesus Christ
การเสด็จมาของพระ เยซูคริสต์
is a great proof that God exists.
ก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆว่าพระเจ้านั้นทรงพระชนอยู่
Amen.
เอ เมน
Uh, one more verse here in John one eighteen, it says,
และให้เราดูอีกข้อหนึ่งในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบแปดได้บอกว่า
No one has seen God at any time. The only begotten Son who is in the bosom of the Father, he has declared him.
ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตอยู่ในพระสวงของพระบิดา พระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว
You know, God, Jesus came to reveal God to us.
พระเยซูเสด็จมาเพื่อจะเปิดเผยให้เราได้เห็นพระบิดา
You know, this Christmas, just think about this deeply.
ดังนั้นในช่วงคริสต์มาสตรงนี้อยากจะให้คิดใคร่ครวญถึงความจริงนี้ดีๆ
God exists,
พระเจ้าทรงพระชนอยู่
and He revealed Himself to us through Jesus Christ.
และพระองค์เองก็เปิดเผยพระองค์ให้เรารู้จักโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Oh, Father, we do thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
that you sent your only Son, Jesus Christ.
ที่พระองค์ได้ทรงส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้า มาในโลก
And through Jesus, we have the privilege to know you.
และโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์จึงทำให้เราได้รับสิทธิพิเศษในการได้รู้จักพระองค์
Thank you
ขอบคุณ พระองค์
that you are in our lives.
ที่พระองค์ทรงอยู่ในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับ หนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้